สวัสดีครับพวกเราโอ๊ตก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับคลิป deck profile Vanguard นะครับผม
วันนี้แคนอะไรครับ
วันนี้ก็จะเป็น Royal Paladin ครับผม
สาย
อาริโตไมนั่นเองนะครับผมของน้องปั้นนะครับผม
กูเป็นน้องมึงอีกแล้ว
เออเป็นน้องอีกแล้ว
อืมมี
โอเคครับผม
มีคนเรียกร้องมาเยอะอยากเห็น
ใช่แล้วเยอะมากเยอะมายนะครับ ต่อจากเกียร์ก็เป็น
กี่คน
Royal เลยโอเค ก็มาดูกันเลยนะครับผม มาเริ่มที่เกียร์สามใบแรกนะครับผมก็เป็นอัศวินแห่งสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์เอาไม้นะครับผม
ตัวหลัก วางตรงกลางดิ ตรงกลาง
ไม่ก็เดี๋ยวเลี้ยงไปเรื่อยๆไง เออ เป็นอัศวินแห่งสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์เอาไม้นะครับผม skill บอกว่าอะไรครับ
บอกว่าเอา continue ขออ่านหน่อย <laughs> ช่อง Vanguard ถ้าบน damage ไม่มีการไหนหน้าอยู่ ก็คือถ้าศูนย์ dam เนี่ย ก็นับว่าไม่มีการหงายหน้าอยู่ damage เหมือนกัน unit เกรดสองของเราทั้งหมดจะ power บวกห้าพัน แล้วก็ shield บวกห้าพัน แต่ถ้าเกิดว่ามีเกรดสามติดชื่อเอามาใน soul
power บวกหมื่นครับ
อ่าแหมบวกบวกคีอะบวกมือมันแค่ dam ความอันนี้บวกคี
ไม่เมื่อกี้มึงบอกบวกห้าพัน
แล้วก็ ไอ
อ่ะชิวชิวบวกห้าพันพลังบวกหมื่น
shield บวกห้าพันเออ แล้วก็อีก text ว่า once per turn active เอ้ย ในกลุ่มเขาบอกว่ามันทำ wave ได้ดิตัวนี้
ใช้แค่ช่วง active นะครับผม ช่วง battle ทำไม่ได้นะครับผม
ความ soul blast call เกรดสองจากหลุมจาก deck อย่างละใบ
ใช่แล้วต่อต่อมานะครับก็เป็นเอาไมทีดีนะผมใส่สี่เลยกันหลุดฐานนะครับผม
โคตรเก่ง ไม่ไม่เราใส่เพราะว่า
เพราะว่าเก่ง
มีเกรดหนึ่งอีกคนหนึ่งไว้เล่นกับมัน
อ๋อ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอดูที่เกรดหนึ่ง
เดี๋ยวรอดูว่าเกณฑ์หนึ่งมันเป็นตัวอะไรนะครับผม เอาไปเล่นกับเอาไม้ฐานหนึ่งนะครับผม skill บอกว่าถ้าเราไม่มี dam หงายนะครับผม ตัวมันเองนะครับจะบวกหนึ่งหมื่นห้าพัน
เช็คเป็นช่อง van rear นะครับ ยืน rear ก็บวก
ยืนเลี้ยก็บวกใช่แล้ว ส่วน text ช่อง van นะครับเป็น text act text act นะครับผมใช้ใน main phase turn ละหนึ่งครั้งครับ คว่ำหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง search เกรดสองสองใบขึ้นมือครับ แค่นั้นแหละ เก่งมาก
ก็ฟาร์มได้ถ้าเกิดล่างสองไม่ขึ้น
ใช่แล้ว ต่อมาสามใบครับผมเป็นที่เกรดสองแล้วนั่นก็คือ
คีย์หลักเลยตัวนี้
ไวโอลินนะครับผม skill บอกว่าถ้าเราไม่มี dam หงายอยู่ครับ ย้ำนะครับ ถ้าเราไม่มี dam หงายอยู่ turn ทั้งสองฝ่าย เราจะ
เกียร์สองทุกใบ boost ได้
เกรดสองทุกใบ ใช่เกรดสองทุกใบจะ boost ได้แล้วก็ intercept จากแถวหลังได้นะครับผม
แล้วก็ โคตรเก่ง
แล้วก็หนึ่งใบครับผมเป็น
ท่ารับเป็นท่ารับ
ท่ารับนะครับผมเป็นลาโบลกบอกว่าถ้าเรามีการ์ดห้าใบอยู่บนสนามนะครับผมมี unit ห้าใบบนสนามขึ้นไปนะครับผมคว่ำหนึ่งบวกหมื่น
ไม่ได้บอก once per turn
ใช่แล้วเอามาเอามาผ่านเขา
ก็สมมติว่าโดน เออ สมมติโดนแห่ฝั่งตรงข้ามแห่อุ้ยขึ้นห้า dam ความมาปลุกสี่หมื่น
จริงเหรอ
เออโคตรแรง
สุดยอดโอเคต่อมานะเป็นตัว search ไวโอลินนะครับผม
ครบสอง
ครบสองนั่นเอง มันบอกว่าคว่ำหนึ่ง turn ละครั้งนะครับ search ไวโอลินมาลงที่ช่อง rear guard เว้ย spoil
เป็น skill main phase นะครับ active
ใช่แล้ว ต่อมาเกรดสองอีกหนึ่งใบนะครับใส่หนึ่งใบเป็นท่ารับเหมือนกันนะครับผม
ท่ารับอีกแล้ว
เป็นตัว soul charge นะครับผม
เส skill เหมือนปอนเกาเลย
นั่นคือ ใช่แล้วเมื่อลงสนาม ถ้า อะไรวะ ถ้าแนวตั้งเดิม unit นี้มีใบอื่นอยู่
มี unit อยู่อืม
soul charge หนึ่งแล้วได้ soul charge เป็น trigger บวกหมื่น
ติด trigger จะบวกหมื่นแต่บอลเกาได้บวกแค่ห้าพันอันนี้บวกหมื่นเลยแรง
เออเก่งเก่งเชียร์เป็น
deck นี้แม่งใช้ soul
promo นะครับผม ซื้อฮะซื้อหกเก้าก็ได้แล้ว promo
สามใบนะ
ใช่แล้ว
ต่อมาริวาโลรู้กันดี
ต่อมาก็เป็นริวโลนะครับผม รู้กันดีนะผมที่ดี
ตัวง่าย
เขาหนึ่งโดดเกียร์สองจากกอง แต่ต้องลงจากมือเท่านั้นนะ ลงจาก ลงจาก deck ไม่ได้นะครับผม
<laughs> เฮ้ยตีหก wave เลยนะ
เฮ้ยหก wave เลยเหรอ
เอ้ยแต่ลืม
แรงไป
deck มันเอ้ยไม่ใช่ deck ไอตัวมันเนี้ยมันบอกว่าลงช่องว่างเท่านั้นด้วยนะ อย่าไปแบบเผลอคอทับ
อ๋อ
เออ
ช่องที่ว่างอยู่ใช่ไหม
ใช่ต้องลงช่องที่ว่างอยู่
โอเค ต่อมาครับผมก็เป็นหนึ่งใบนะครับผมเป็นท่ารับอีกแล้วท่ารับเยอะจริงๆ
ถ้ารับอีกแล้ว
deck นี้เป็นทีออนนะครับผมนั่นคือ ถ้าเรามีอะ
unit ถ้าเราไม่มี unit ห้าใบหรือมากกว่าเราจะตีไม่ได้
ใช่ ตัวนี้จะตีไม่ได้แต่ boost ได้เหมือนเดิม
อ่า แต่ยืนเก้าพันนะ
ใช่ แต่ยิงเก้าพันแต่เทคล่างบอกว่าใน turn จะบวกหนึ่งหมื่นนะครับผม
อืมเอา boost หมื่นเก้าตีหมื่นเก้าแรงมาก
ใช่ boost หมื่นเก้าตีหมื่นเก้าแต่ส่วนใหญ่เอามา boost
อืม
เพราะว่ามันตีไม่ค่อยได้ ต่อมาใส่สี่ใบแล้วผมสุไลมาน
สุไลมาน ของดี
ของดีเมื่อลงเปิดเจ็ดครับ เมื่อลง van เท่านั้นนะ เปิดเจ็ดแล้วก็โดดเอามาหนึ่งตัวลงช่อง rear guard ครับผม จากนั้น text van rear ก็ได้ครับศพเมื่อตี soul blast ดีดแถวแนวตั้งอื่นขึ้นมือแล้วบวกห้าพันนะครับผม
ก็ดีดตัวใช้กลับขึ้นมือ
ใช่แล้วเอามาดีดแบบสมมติเราไม่มีเกรดสามบนมืออย่างนี้ เปิดเจ็ดโดดเอามามา อันนี้ตี soul blast ดีดเอามาขึ้นมือเอามา ride turn หน้าอะไรประมาณนั้น
เอาดีดอันนี้ก็ได้ เอามา soul charge ใหม่
ใช่แล้วต่อมานะครับผมเป็นเกรดหนึ่ง
เปิดห้าสาม เปิดห้าสาม
ใส่สี่ใบเลยเปิดห้าสาม
หาเอาไม้มา ride
ใช่แล้ว แล้วก็
มาตรฐาน
ถ้าไม่มี dam หงายอยู่บวกห้าพันเก่งมาก
ตีแรง
ต่อมาใส่สองใบครับผมเป็นตัววนเกรดสองนะครับผม มันบอกว่านำการ์ดเกรดสองหนึ่งใบจากหลุมกับเข้าเออกับเข้าใต้กล่องแล้วก็บวกหนึ่งหมื่นนะครับผม
ไม่ลงเลียไม่ลงเลียอ่า นี่มาแล้ว
boost ก็ได้เก็บก็ได้นี่นะเป็นตัว
ตัวเก่ง
key หลักนะครับผม
เป็น My Turn มาจาก
เป็น my turn สี่ใบเก้าสิบนะครับผม
อนาคต
ใช่แล้วมันบอกว่าเมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งเปิดเจ็ดใบ โดดเอามาหนึ่งตัวลงช่อง rear guard นะครับผม แล้วก็เมื่อ จบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ให้เกรดสามนะครับผม
เอามันจะ
เอาเข้า soul แล้วก็ดีด
เอาเกสรยาโซและดีดตัวเองขึ้นมือ
เออเอาเกรดสามเข้า soul แล้วดีดตัวเอง
ก็ อ่า เปิด top เจ็ดใช่ไหมสาเหตุที่บอกเมื่อกี้ว่าใส่เอามาเยอะๆอะเพราะว่าถ้าสมมติว่าต้นเกม
combo มันจะเป็นอย่างนี้ สมมุติเราไม่มี เรา ride เกรดสองมา ride แรกอย่างนี้ ก็เรา boost อย่างนี้ boost ตีเสร็จปุ๊บ เอานี้ยา soul ขึ้นมือ
อ่า ก็จะมีเอาไมเกสามใน
เอานะ
soul ตั้งแต่
ใช่
ride แรกแล้ว
มันก็จะบวกคริได้อะไรอย่างนี้ ประมาณนั้นนะครับผม
แล้วตัวมันบวกหมื่นห้าเลยนะ ถ้าเกิดว่า dam เราไม่หงาย
ใช่แล้วต่อมาเป็น trigger ครับผม
แรงมากตัวนี้
คีเป็นคีสิบสองเลยครับผม
ไม่ครับคีสิบสี่ครับ
คีสิบสี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
คิวสอง
คิวสองถูกต้อง อันนี้เป็นเป็น list list ลับจากพี่หยก
ลิดลับเลยเหรอ
อืมบางคนคิดว่าคีสิบสองไงเราคิวสองคีสิบสี่
ลิดลับจบแล้วลบ เออ คิวสองพอนะครับผม ส่วน force ที่ใช้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น force สองนะครับ แต่ถ้าช่วงเกรดสองแล้วดันเขาขึ้นห้า dam ได้นะครับผม เรา
Force one เลยเอาแรงๆเลย
เราก็จะใช้ force one ไปเลยนะครับผม เอาแรงๆนะครับผม
แต่ถ้า Force two เนี่ย ส่วนใหญ่แปะที่ van เพราะว่า rear เรามีท่า
ใช่แล้ว
buff บวกคีจากเอามาแล้ว
ใช่บัฟถ้าใช่เรียเราบวกคีจากออกมาได้อยู่แล้วนะครับผม โอเคส่วนตัวเริ่มก็ตัวสิบปีหรือตัวอะไรก็ได้
<laughs> อะไรก็ได้
เออโอเค
เอินไปซื้อมาเทิร์นได้มา
ใช่ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนคนที่ถามว่าถ้าไม่มีไมค์
อ่า
turn สี่ร้อยเก้าสิบเนี่ยจะใส่ตัวอะไรแทน
มาลอน ไนท์สแควร์อันเลนตัวที่มันใช้
ใส่
dam อ่ะ
ตัวที่ใช้ dam ใช่ไหม
ใช่
เราจะทำไงให้เกมเร็ว
หรือหรือปอนเกาก็ได้เอามา soul charge
เกมเร็วขึ้นถ้าไม่ใส่ตัวนี้
เกมเร็วขึ้นถ้าไม่ใส่ตัวนี้เหรอกี่สิบหก
สี่สิบหกใช่ไหม
<laughs> เหรอเล่นเหรอเล่น
สี่สิบหกเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันควรหามาใส่
ใช่คือถ้าใส่ภาษีมันจะดีกว่าตรงที่ว่ามัน ride แรกเราเล่นได้เลย
มันจะเร็วมากแล้วมันแห่ต้นเกมเป็นตัวนี้ได้ไม่เปลืองมือด้วย
ใช่ เราไม่ต้องไปเสียเวลา ride สองรอบ ประมาณนั้น โอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ list เอาไมโอเคก็ไปดู combo กันเลย แค่ผม combo ก็จะประมาณว่า
อ่า ride turn แรกใช่ไหมสมมติ
ควร ควรจะมีอะไรบนมือบ้างครับ turn แรก
turn แรกเราควรมีเกณฑ์หนึ่งไว้ ride แล้วก็อันนี้ไว้แห่เพื่อเปิดเจอเอาไม้แล้วก็
แล้วก็สุไลมาน
โซเลมาควรที่จะ ride van แล้วก็ตัวนี้เอามาหาไอ้โฮปซองเอามาหาไอ้เวลลินแล้วก็สมมติเรา ride แรกคนนี้เปิดเจอไม่เจอช่างมัน
อ่ะอันนี้อยู่ใน deck ใช่ไหม
เออ อ่ะคราวนี้ ลงมาใช่ไหมถอด soul สมมติว่า
เปิดเจ็ด
เปิดเจ็ดเจอเอาไม้
เจ้าไม้โดดเอาไม้
เอาไม้อยู่ไหนวะอยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่
ลงมาเนี่ยข้างเนี้ยมันจะตีแรงมากมันจะบวกหมื่นห้าแล้วก็อันนี้ boost ยัดเข้า soul แต่ว่าถ้าเอาให้สุดก็แห่ให้สุดสามเลนแนะนำว่าเล่นเอาไม้ให้แห่สามเลนทุกทุก turn แล้วก็ตีตี นี้ตี อันนี้ยัดเข้า soul เด้งขึ้นมือ พออ่ะ เธอดันดันเขาได้ประมาณสองถึงสาม dam ก็พอละพอขึ้นเกียร์สอง ride สุไลมาน อ่ะ
โซบัสเปิดเจ็ด
เปิดเจ็ด
หยิบสาม
อ่า สมมติอ่าว่า
ตัวนี้ได้
เปิดเจ็ดเจอไปนี้แล้วก็ ถ้าเกิดว่าอ่ะลงขั้นนี้ดีกว่า แล้วก็สมมุติว่าเรามีตัวนี้เราอย่าไปกลัวเราแห่เลย soul blast เปิดเจ็ดสมมุติว่าเจออีกอ่ะคนนี้เนี่ยบอร์ดมันจะแรงมากก็ตี คนนี้
ย้ำนะครับเอาค่านี้ต้องเอาค่านี้เปิดก่อน
ต้องเอาข้างเปิดก่อนเพราะว่า
ค่าที่เราไม่มีเกียร์สามตัวนั้น
จะเด้งขึ้นมือ อืมแล้วก็ soul blast เด้งขึ้นมือ
ใช่
ตีไปละตัวนี้ตีเด้งขึ้นมือนี่ตียัดเข้า soul เด้งขึ้นมือมันจะแห่แรงต้นเกม
ใช่แล้วมันก็จะประมาณนี้ แล้วตอนนี้ก็คือเราพร้อม ride เกียร์สามตัวตัวนี้แหละ เพราะว่าเรามีเกียร์สามใน soul บวกกับเรามี soul ไว้เล่นก็จะพร้อม ride ใน turn หน้านั่นเอง
พอ ride turn หน้าก็ก็เล่นปกติเลยครับก็ไอเกรดสองอืมเอาไมก็เกรดสองเอาบอร์ดอะแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดอะไรมาก
เล่นเหมือนเอาไม้ปกตินะครับ ใช่
ก็สมมติ dam หงายเยอะก็คนนี้
ส่วน ถ้าสมมุติเขาเริ่มก่อนแล้วเขาดัน dam เราแบบดันไปห้า dam อย่างเงี้ยดันไปสี่สี่ dam แล้วกันเดี๋ยวเล่นยาก
อืม <laughs> สี่ dam
โอเคครับผมก็ งะก็ลงคนนี้ความหนึ่งโดดเวลลิน เวลลินเวลลิน
เราเล่นอยู่ไหน
เวลลินอยู่ไหน เวลลิน
<laughs> อยู่นี่
โดดเวลลิน
อืม
เสร็จปุ๊บ เราก็ลง สมมติมีริเวโลก็ลงริเวโลนะครับผมก็คว่ำหนึ่ง โดดคนนี้ถ้าถ้า dam เหลือเยอะนะก็โดดคนนี้แล้วก็กดคว่ำให้หมดเลย
อืมความสองบวกสองหมื่น
เพื่อได้เทคอื่นจะได้เกิดนั่นเองนะครับผม
สมสมมติมีอันนี้บนมืออีกใบ
เพราะถ้า ไม่มีคนเนี้ย แล้วเราโดนแห่ไหลต้นเกมอ่ะส่วนใหญ่เอาไม้คว่ำมากสุดก็ได้แค่สามใบครับผม
มันจะไม่พอความมันจะไม่ความหมด
หนึ่ง ใช่หนึ่ง turn ก็คว่ำได้แค่มากสุดแค่สามใบ มันจะไม่พอสำหรับการเล่นเท่าไหร่
หรือไม่ก็เนี่ยก็คอคอตัวนี้ก็ได้ soul charge หนึ่ง
ใช่เอามาเติม soul เติมอะไรก็ได้อะไรอย่างนี้
วนใช้ทุก turn ถ้าไม่เจอนารุยังไงก็ไม่ใบเดียวก็พอ ถ้าไม่เจอนารุบายอ่ะ
ใช่ ครับผมก็ประมาณนี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม แล้วก็ขอบคุณสถานที่ครับ Yellow Bee Card Game ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ decklist จากน้องปรันนะครับผม
การไฟครูประโยชน์
เอาทำไมทำงั้น สำหรับวันนี้ก็โอเคนะครับทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย ciao.